ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับโรคที่เป็น ILD ที่เราอาจจะเจอได้นะคะ แต่ว่าไม่บ่อยนะคะวันนี้ก็จะ cover หัวข้ออะไรบ้างก็คือ หนึ่ง อาจจะมี ankylosing spondylitis นะคะ แล้วก็กลุ่ม lysosomal storage disorder แล้วก็ Hermansky-Pudlak syndrome นะคะ มาดูเรื่องแรกก่อนเนาะ เราอาจจะเคยได้ยินว่า ankylosing spondylitis เนี่ยมันทำให้เกิด ILD ได้โดยเฉพาะ upper lobe เดี๋ยวมาดูกันว่า data ที่เจอเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยมันจะเรียกรวมกลุ่มนี้ว่า spondyloarthritis หรือ SpA เนาะ ซึ่งมันเป็น chronic inflammatory disorder ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเกิดตั้งแต่อายุก่อน สามสิบ ถ้าอายุเกิน สี่สิบห้า แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดนะคะ มันจะแบ่งเป็นกลุ่มที่เป็น axial ก็คือ sacroiliac joint inflammation แล้วก็ spine นอกจากนี้ยังมีเป็น peripheral joint manifestation เช่น เขาอาจจะมาด้วย arthritis enthesitis หรือว่าอาจจะมาเป็น psoriatic ก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ lung แล้วก็ cardiac involvement จริงๆ เนี่ยตัว SpA เองเนี่ยมันแบ่งออกเป็น axial และ peripheral manifestation ถามว่าไอตัว axial เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นมี radiologic confirm หรือเปล่า คือ proof ไหมว่าเห็น sacroiliac joint inflammation ถ้า proof เนี่ยมันก็จะเป็น radiographic axial SpA หรือ R axial SpA ซึ่งคำนี้นี่แหละมันก็คือ ankylosing spondylitis ศัพท์เดิมที่เราเรียกกัน เพราะนั้นวันนี้เราจะโฟกัสกลุ่มที่เป็น R axial SpA นะคะ หรือว่า เอ เอส เดิมที่เรารู้จักเนาะ คราวนี้จริงๆ axial SpA เนี่ยเขาก็มี criteria ของเขาว่าจะต้อง diag ยังไงก็คือคงต้องมี criteria ที่แบบเป็น axial joint นะคะ ถ้าสมมติว่ามี confirm จากอ่า imaging นะว่าอาจจะมีเขาก็จะแบ่งเป็นเกรดถ้าเห็นความฝ้าความขาว inflame ของ joint destruction ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะให้เป็นเกรดสามเกรดสี่ อันนี้ก็อาจจะ confirm ว่าเป็น axial joint inflammation มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นเกรดที่อาจจะเบาลงเนี่ยเราอาจจะต้อง need peripheral lesion หรือว่า need lab ในการที่จะ diagnosis มากขึ้นนะคะ โดยที่feature อื่น ๆ ที่อาจจะเอามาประกอบนะ มีอะไรบ้างก็คือหนึ่งอาจจะมี back pain มี joint pain มี heel pain มีตา uveitis นะคะ หรือว่ากลุ่มที่เป็น dactylitis แล้วก็นิ้วเนาะอาจจะอ้วนปุ้ม แล้วก็มี psoriatic ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเจาะเลือดนะคะ เช่น เอช แอล เอ บี ยี่สิบเจ็ด นะคะ รวมถึงอาจจะดู response ของการให้ เอ็น เอส เอ ไอ ดี แล้วก็อาจจะมี family history ส่วน ซี อาร์ พี กับ อี เอส อาร์ เนี่ย อันนี้อาจจะไม่ค่อย common นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย peripheral SpA ไม่ค่อยจะมี ILD เท่าไหร่เท่ากับ axial SpA นะคะ แต่ว่าก็จะมี criteria ของเขาเหมือนกัน เพราะนั้นแต่ละอันก็จะมี criteria แตกต่างกันออกไป คราวนี้เรามาดูว่ากลุ่มที่เป็น lung involvement เนี่ยเจอได้อย่างไร จริงๆเขาบอกว่า rare ใช่ไหมคะ แต่ว่า เอ่อมันมี study ที่ทำในอดีตเนาะใช้ chest X-ray ธรรมดา บอกว่าไอตัว abnormal parenchymal involvement ใน เอ เอส เนี่ยเจอได้แค่ประมาณ หนึ่งใน สอง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ของ incident แต่ว่าพอยุคหลังๆเนี่ยทำ เอช อาร์ ซี ที กันเยอะขึ้น ปรากฏว่าพอทำ เอช อาร์ ซี ที แล้วเนี่ยพบ parenchymal involvement ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ทำ เอช อาร์ ซี ที เพราะนั้นจริงๆแล้ว lung involvement ไม่ได้ rare ขนาดนั้นนะคะ และที่สำคัญคือมันสามารถเกิดตั้งแต่ช่วงแรกของ เอ เอส ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีอาการ เอ เอส เลยก็ได้ คือมาด้วย lung ก่อน อันนี้จะยากสำหรับเราแล้ว ก็คือมาเป็นแบบ idiopathic ILD หรือ ILD idiopathic parenchymal โดยที่ยังไม่มี peripheral joint เลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าคนที่ให้เป็น SpA เนี่ยแล้วมีsymptom ทาง chest มาแล้วเนี่ย เอช อาร์ ซี ที ไปเนี่ยเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสมมติว่าเขาเป็น asymptomatic เนี่ย ก็ เอช อาร์ ซี ที ไปอ่ะก็ยังเจอความผิดปกติถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ก็ตาม เพราะฉะนั้นถามว่าเราอาจจะต้อง screening เช่นกัน แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีguideline เหมือนกับ scleroderma ว่าจะต้องทำทุกรายในคนไข้ที่ diagnosis ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะทำให้คนไข้กลุ่ม เอ เอส หรือว่า axial SpA เนี่ยค่อนข้างจะ delay diagnosis ในการ treat ของ parenchymal หรือ ILD involvement Finding ที่สำคัญก็คือไม่มีอะไร specific เลยนะคะ แน่นอนเรารู้แหละว่ามันเป็น chest wall restriction จากการที่มันมี kyphosis ใช่ไหมคะซึ่งพวกนี้มันอาจจะทำให้เกิด joint enthesitis ได้ไม่ว่าจะเป็น manubrium หรือกับ sternum หรืออาจจะเป็น sternoclavicular joint หรือว่า cricoarytenoid ทำให้มีคนไข้มาด้วย hoarseness ได้ Lung involvement เดี๋ยวจะพูดในรายละเอียดอีกทีหนึ่งคนไข้อาจจะมี pleural thickening ได้นะคะ ซึ่งอพอมันเป็น restriction เนี่ย มันอาจจะเห็นกลุ่มที่เป็นการดึงรั้งของ pleura ได้ เช่นมา manifest แบบ subpleural หรือว่า parenchymal band ได้ บางครั้งอาจจะเกิด pneumothorax ได้ นอกจากนี้ยัง involve airway ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เนื่องจากมันเป็น chest wall deformity อาจจะมี cricoarytenoid joint มี hoarseness ก็อาจจะทำให้เกิด sleep apnea ได้เพิ่มขึ้น ที่เราชอบท่องกันว่า เอ เอส เท่ากับ upper lobe เนี่ยจริงไหมนะคะ จริงๆแล้ว upper lobe เจอได้บ่อยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดกับโรคที่เป็นมานานหมายถึงว่าเป็น เอ เอส ที่เป็นมานานแล้ว อาจจะเริ่มจากข้างเดียวก่อนก็ได้ แล้วก็อาจจะ develop turn เป็นสองข้างได้นะคะ แล้วก็อาจจะเกินเจอตามหลังเป็นซิสได้ คือเดิมมันอาจจะเป็นซิสเป็น bullous type แล้วก็พอ follow follow ไปเนี่ยมันกลายเป็น fibrotic type ได้นะคะเขาบอกว่าทำไมถึงชอบเกิดที่ upper lobe บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่า ventilation ผิดปกติหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าเขาก็พยายามมีคนไปทำ xenon แบบของตัว nuclear scan เข้าไปเขาบอกว่า ventilation ก็อาจจะไม่ได้ใช่นะ หรือว่ามันอาจจะเป็นการที่มันมีการ compression แล้วก็ทำให้เกิด mechanical stress injury off and on หรือเปล่านะคะ หรือว่า upper lobe อาจจะเคลียร์เสมหะได้ไม่ดีไหม หรือว่า aspirate pneumonitis ซึ่งอันนี้ก็ดูแปลกนิดนึง เพราะปกติมันไม่ได้ aspirate ขึ้น upper lobe นะคะ แล้วก็อาจจะมี recurrent infection หรือจริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่ fibrotic เลยก็ได้อาจจะเป็น chronic infection นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วต้อง rule out ที บี กับ fungus ก่อน เพราะว่ามันอาจจะเป็น aspergilloma หรือว่าเป็น mycobacterial infection นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่ได้ immunosuppressive หรือ immunomodulator D M A R D ที่ treat เอ เอส กันมา จะเห็นว่า เอช อาร์ ซี ที finding เนี่ยมันอาจจะ vary ตาม disease course เช่น ช่วง early เนี่ยก็อาจจะเจอ non specific ได้เยอะนะคะ แต่อันที่บอกว่าถ้า disease ยิ่งเป็นนานเนี่ย ตัวที่ associate กับการที่เป็น disease duration เนี่ยก็คือ upper lobe lesion กับ bronchiectasis ก็คือที่อยู่ upper lobe เนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เขาทำ case series มาว่าบาง study เนี่ยบอกว่า apical เจอเยอะ แต่การที่เราเจอ lower ไม่สามารถจะ rule out เอ เอส ได้นะคะ เพราะว่าอย่าง study นี้เนี่ย หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเจอที่ lower lobe นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่เสมอไปซะทีเดียว คราวนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเวลาเขา define ของแต่ละ study เนี่ย คือแต่เดิมเนี่ยเขาอาจจะเห็น upper lobe ที่เป็นผังผืดถาวรเนาะเขาก็เลยบอกว่ามาเอา upper lobe เด่น แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่า lesion ที่บอกว่าเป็น lower lobe predominant เนี่ย บางทีมันมันเป็นแค่ parenchymal band หรือว่า non specific ที่มันอยู่ lower lobe นะคะอ่าอย่างที่บอกว่ามัน involve airway ได้ เราอาจจะเห็นเป็น emphysema ได้ อาจจะมีมาเป็น nodule แบบนี้ได้ เป็นจุดเฉยๆเลยก็ได้นะคะ มี bronchial wall thickening ได้ที่บอกว่า airway เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะคือ parenchymal band หรือว่าที่มันตั้งฉากกับ pleura เนาะ แล้วก็เจอที่ lower lobe เนาะ มันก็เป็นคนละภาพกับที่เราคิดใช่ไหมเพราะ upper lobe มันจะต้องเป็น apical fibrosis จริงๆ อันนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเราทำดู sagittal view อะค่ะ เป็นที่มาว่าทำไมเขาบอกว่า upper lobe ถึงเจอบ่อย เพราะว่า anatomy มันถูก compress ด้วยตัว spine ที่มัน kyphosis มากดเนาะ อาจจะทำให้เกิด drainage ไม่ดี มี airway thickening หนาขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่ามีการดึง lung ส่วนข้างบนนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น evidence อีก paper นึงที่ให้เห็นว่ามันมี thickening ของ bronchovascular อันนี้ก็เหมือนกัน parenchymal band ที่อยู่ lower lobe นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น thickening fibrosis ที่อยู่ upper lobe จะเห็นว่า upper lobe มักจะเป็น lesion ใหญ่ๆ คล้ายๆแบบ โอ ที บี อะไรเงี้ยนะ แต่ lower lobe มักจะเป็น lesion ที่เป็น parenchymal band หรือว่าเป็น subpleural fibrosis นะคะ แล้วก็เห็น evidence ของอตัว pleural thickening ได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะมาเป็น bronchiectasis แบบนี้ได้เลย หรือว่าเป็น lung volume loss ด้วย ในบ้านเราก็คงจะโทษ ที บี ไปซะใหญ่ใช่ไหมหมายถึงว่า <laughs> เป็นแบบอย่างเงี้ยคือเป็น destroy lung แต่จริงๆ อาจจะต้องเหลือบตาดู spine เขานิดนึงนะคะว่าเพราะว่ามันอาจจะได้ specific treatment ที่นอกเหนือจากการที่บอกว่าเป็น destroy lung เพราะบางครั้งเนี่ยคนไข้เนี่ยอาจจะมาเป็น parenchymal band ที่mimic กับคล้ายๆ tree in bud ที่เราเห็นเป็นประจำนะคะ รวมถึงเราอาจจะต้องสงสัยมากขึ้นถ้าเกิดมันมีลักษณะเป็น bullous type หรือว่า fibrobullous formation ขึ้นมาก่อนแล้ว follow follow ไปถึงเป็น fibrosis เพราะว่า ที บี มันไม่ค่อยจะเป็น emphysema type ใช่ไหมมันจะเป็น cavitary type ตะกี้ก็คือเป็นตระกูล fibrosis ใช่ไหมคะ แต่ถามว่า ILD เนี่ยก็คือ เป็นได้เหมือนกันนะคะ โดยที่ ILD ก็เป็นได้แบบ diffuse ก็ได้ หรือว่าจะเป็น subpleural type ก็ได้ จะเห็นว่าบางครั้งอาจจะเห็นเป็น microcystic ได้ หรือเป็น small honeycomb เนาะก็เรียกว่า bronchiolectasia อยู่ขอบๆได้ ซึ่งไม่ specific อันนี้ก็จะเป็น subpleural band นะตะกี้ parenchymal band คือตั้งฉากเนาะ subpleural band ก็จะเป็นแนวขนานไปกับ pleura ได้นะคะ บางครั้งเนี่ยไอตัวนี้อาจจะเห็นข้างหน้าเป็น pleural tract ได้ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะทำให้เราสับสนกับ tree in bud ในพวก ที บี ได้นะคะ บางคนอาจจะมาเป็น diffuse type เลยก็ได้ คือไม่ได้ specific กับ upper หรือ lower นะคะ ก็อาจจะต้องระวังไว้ ถามว่าวิธีการ diagnosis เนี่ย ฟิล์มอย่างเดียว diag ไม่ได้ เราต้อง diag จาก extra pulmonary manifestation เท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็หรืออาจจะเจาะพวก lab เอช แอล เอ บี ยี่สิบเจ็ด อะไรแบบเนี้ยมาตัวช่วย เพราะว่า pattern มันไม่ specific เลยนะคะ biopsy specific ไหมก็ไม่ specific เช่นกันนะ อาจจะเห็นเป็น interstitial edema ได้ interstitial inflammation ได้ มี โอ พี ก็ได้ หรืออาจจะเป็น alveolitis เป็น fibrosis แล้วก็มี airway involvement ได้ อาจจะเห็นเป็น bronchiectasis ได้ แล้วก็เป็น bronchocentric granulomatosis อย่างที่อาจารย์มรพันธ์พูดไปได้นะคะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของ เอ เอส ILD เนาะ ซึ่งก็อย่าลืมว่าถ้าเจอคนไข้ เอ เอส ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในมือเรานะคะ ก็ถ้ามีอาการมี symptom เนี่ย ก็อย่าลืม screening แล้วก็ treat แต่ treatment เนี่ยไม่ได้มีใครเขียนเลยว่าถ้าเป็น เอ เอส ILD จะ treatment ต่างจาก เอ เอส ธรรมดายังไงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ supportive follow ดู lung function แล้วก็ดู criteria ของ พี พี เอฟ มากกว่า immunomodulator เนี่ยก็คือไม่ได้ต่างจากการที่ treat disease อยู่แล้ว แต่อย่าลืม rule out เรื่องของ drug induced เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวโรคก็ได้ แต่มันอาจจะเกิดจาก drug induced ก็ได้ มาสู่โรคที่ สอง นะคะ ก็คือ ILD in lysosomal storage disorder ที่อยากให้รู้เรื่องนี้ก็เพราะว่ามันมียาที่ specific ถ้าเกิดบังเอิญมัน rare แต่ว่าถ้าเราเจอเนี่ยมันอาจจะ improve ไปเลยก็ได้นะคะ จริงๆ ไอตัว lysosomal เนี่ยมันเป็นโรคของแบบ genetic มี mutation ของเซอ่า genetic ที่ทำให้เกิดการหลั่งของเอนไซม์ต่างๆเนี่ยผิดปกติไปนะคะทำให้เกิดการสะสมของ substrate อยู่ใน granule หรือว่าอยู่ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรไลโซโซมมากขึ้นนะคะ ซึ่งตัวโรคเนี่ยอพอมันสะสม substrate มากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิด cell dysfunction อะไรได้นะคะ ตัวโรคที่เราอาจจะคุ้นเคยตอนสอบบอร์ด dent สามก็คือ Gaucher เนาะกับ Niemann-Pick ใช่ไหม แต่ว่าปัจจุบันอ่ะ Niemann-Pick มันเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ เป็น เอ เอส เอ็ม ดี ก็คือ Acid Sphingomyelinase Deficiency เนาะ ส่วน Fabry disease เนี่ยไม่เจอไอไม่เจอ lung involvement มันเป็น neuro involvement ก็อาจจะข้ามไป อันนี้ก็จะบอกว่าปกติเนี่ยมันจะมีไลโซโซมใช่ไหม มันก็จะเก็บพวก lipid ถ้าเรามีเอนไซม์ pathway ปกติเนี่ยมันก็จะถูก degradation หมุนเวียนไปตามปกติ แต่ถ้าเกิดมันมี abnormal ของเอนไซม์ใดๆ มันก็จะเกิดการสะสมของ lipid material อยู่ในเซลล์นะ มันก็อาจจะทำให้เกิด cell inflammation หรือมีฝ้าได้นะคะ Metabolic ซีมเป็นยังไงบ้างขอดูว่าจริงๆเราโฟกัสแค่ สองโรคก็คือ หนึ่ง คือ Gaucher คือตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะโฟกัสให้ดูว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เอนไซม์ตัวนี้มันไม่ทำงาน มันก็เลยไม่สามารถ degrade ไปเป็นตัวอื่นได้ ก็เลยเกิดการสะสมกับไอ้ตัวนี้ที่เป็น substrate มากขึ้น ส่วน Niemann-Pick ก็เช่นกันมันเป็น sphingomyelin แต่ว่าขาดเอนไซม์ sphingomyelinase ตัวนี้ไป ก็เกิดทำให้เกิดการสะสมไอ้ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเอง มาดูที่ Gaucher ก่อน เป็น autosomal recessive อย่างที่บอกว่ามันเกิดการทำงานของเอนไซม์ตัวนี้ผิดปกติไปทำให้เกิดไอการสะสมของ glucosylceramide เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ เวลาที่เราจะ diag เราจะ diag ยังไงก็คือเราจะมาดูการทำงานของเอนไซม์ตัวนี้แหละ ถ้ามันต่ำเนี่ยก็ถือว่าใช่ ถามว่า bone marrow แล้วไปเจอไอตัว lipid แมสะสมเยอะขึ้นเนี่ย diag ได้ไหมเขาบอกว่าอาจจะ diag ไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะมีคำว่า pseudo-Gaucher คือมันเป็นพวก immunoglobulin ที่สะสมอยู่แทน เช่นในกลุ่ม myeloma biopsy เราไม่ได้ย้อมพิเศษเนี่ยอาจจะสะสมอาจจะทำให้เราสับสนได้นะคะ แล้วก็อาจจะไปทำเป็น genetic testing ไปเลย keyword ก็คือเขาแบ่งเป็น type นะคะ type ที่ส่วนใหญ่รอดมาถึงเราก็จะเป็นแค่ type หนึ่งและ type สามเนาะ type สองนี่ส่วนใหญ่ตายเร็วไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ type หนึ่งก็คือจะไม่มี ซี เอ็น เอส involvement อันนี้ก็จะอยู่รอดนะคะ คราวนี้ไอตัวที่บอกว่า ซี เอ็น เอส involvement อันนี้อาจจะต้องระวัง เพราะบางคนเนี่ยมันจะมีโรคของ bone disease ใช่ไหม แล้วบางที bone มันอาจจะแค่มีก้อนมี bone อะไรเงี้ยไปกดทับ ซึ่งอันนี้ไม่นับเป็น ซี เอ็น เอส involvement เพราะมันเป็น compressive symptom ซี เอ็น เอส ต้องเป็น ซี เอ็น เอส จากเกิดจากการสะสมของไอตัว substrate เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น extra pulmonary symptom เนาะก็อาจจะเจอเป็น osteopenia มี lytic lesion มี Gaucher mass หรือ Gaucheroma เนี่ยไปสะสม deposit ตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใน ซี เอ็น เอส ในตับในเรื่องของข้อกระดูกอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ มีม้ามโตตับโตได้อ่าพอม้ามโตเนี่ยอาจจะมีhypersplenemia ทำให้ platelet ต่ำได้นะคะ แล้วก็อาจจะมาคล้ายๆแบบ bone pain fever อะไรแบบนี้ได้นะคะปัญหาก็คือไอตัว Gaucher cell เนี่ยที่มันเป็นเซลล์ที่มันมีไลโซโซมโตๆเนี่ยมันไปสะสมใน lung นั่นเอง มันก็เลยทำให้เกิด airway inflammation มี obstruction ได้ทำให้เกิด ILD ได้ เจอบ่อยไหม ILD เจอได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาตรวจจีนมาแล้วเป็น แอล สี่สี่สี่ศูนย์ เนี่ยจะ ILD เยอะมากเลยนะคะ feature ไม่ specific เลยเป็น ground glass ได้ เป็น interlobular septum thickening ได้ แต่ที่สำคัญคือเนื่องจากมันเป็น lipid ที่สะสมใช่ไหม ถ้าเราไป BAL อ่ะ เราก็ต้องส่งย้อม เช่นดู lipid metabolism ด้วย เพราะว่ามันจะเจอเป็น lipid อ่า laden macrophage ได้ ถ้าเรา biopsy นะคะ เราก็จะเห็นว่าจะเห็นเป็น foamy histiocyte ที่มันมี lipid สะสมอยู่ อาจจะเห็น fibrosis ได้นะคะ หรืออาจจะเป็น lymphocyte infiltrate คล้ายๆ เอ็น เอส ไอ พี ได้ ที่สำคัญคือไอ้ Gaucher cell เนี่ยมันชอบไป ติดอยู่กับ vascular ด้วย เพราะฉะนั้นคนไข้จะมี pulmonary hypertension ร่วมด้วยนะ ไอ้ patho ตรงนี้ก็เป็น patho ของ pulmonary hypertension ซี ที เราก็จะเห็นว่า อ๋อ ถ้ามันมี pulmonary hypertension แล้วก็มี ground glass เนี่ยอาจจะต้องคิดถึงกับมี extra pulmonary เช่นตับม้ามโตเป็นต้น ยากมากเลยนะ ถ้าจะเห็นแค่นี้แล้ว diag Gaucher เป็นไปไม่ได้ เขาต้อง diag Gaucher มาก่อนเราถึงมาเจอเราใช่ปะ <laughs> มันมันมันไม่ใช่โรคที่ common ขนาดนั้นเนาะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าที่รู้ก็คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นโรคของเอนไซม์ผิดปกติใช่ไหมเพราะฉะนั้นการ treatment มันมี specific เนาะก็คือเราสามารถให้เอนไซม์เข้าไปก็คือมันขาดตัวนี้ใช่ไหมฉันก็ให้เอนไซม์ให้มัน metabolize ไอตัว substrate นี้ทิ้งไป นอกจากนี้เนี่ยการที่เราจะให้เอนไซม์เนี่ยก็เป็นทางที่ หนึ่ง ทางที่ สอง ก็คือลดการสร้าง substrate กลับมาไงก็คือถ้าสมมติว่าเอนไซม์ไม่มีขายใช่ไหมเราก็ลดการสร้าง substrate เลยก็คือให้ตัว glucoceramide synthase เนี่ยเพื่อป้องกันการบล็อกเอาไว้ไม่ให้มันเกิดการสร้างไอตัว glucosylceramide เนี่ยเพิ่มขึ้นก็ได้เหมือนกันเนาะก็จะมีเอนไซม์แล้วก็ substrate inhibitor เช่น oligostat เนาะเหมือนตอนนั้นคุ้นๆเนาะตอนเราเป็นแบบ dent สามหรือเปล่า เคยเคยได้ยินตัวยาตัวนี้เนาะแต่ว่าก็ลืมละแล้วก็อย่างที่บอกว่า ไม่เคยได้ยินใช่ไหมพี่พี่ก็ทำไปได้ยินไปอย่างนั้นแหละพี่ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน <laughs> อ่าแล้วก็ถัดมาก็คือ non specific ใช่ไหมคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็น Gaucher cell เนี่ยมันอาจจะไปสะสมตาม airway ได้ บางครั้งมันอาจจะแพ็คติดแน่นจนทำให้เกิด obstruction น้องอาจจะต้องไป bronchoscope ทำดึง bronchial cast ที่มันเป็น lipid forming เหนียวเหนียวเนี่ยออกมาได้ ข้อปอด nutrition วัคซีนอะไรก็ตามไป อีกอันนึงก็คือไอ้ตัวนี้มันชอบสะสมทำให้เกิด infection ได้นะคะ โดยเฉพาะไอ้ตัว substrate หรือการถ้าสมมติว่ามันมีสูงเกินไปก็อาจจะทำให้ เกิด secondary infection ได้เนาะ แล้วก็ ถ้าม้ามโตมากเขาก็บอกก็ระวังด้วยนะว่าอาจจะมี pulmonary hypertension ด้วยถ้าจะไป splenec สุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ควร ถัดมาก็คือโรค เอ เอส เอ็ม ดี นะคะ เอ เอส เอ็ม ดี ก็ตะกี้ก็คือ sphingomyelin ใช่ไหม ก็คือขาด sphingomyelinase เช่นเดียวกันเจอได้ไม่บ่อย พอมัน ทำลายไม่ได้ก็เกิดการสะสม lipid formation ก็เหมือนกันมี type subtype นู่นนี่นะ A B แล้วก็ B ส่วนใหญ่ตายไปหมดเหลืออยู่ที่เราก็คือ B นะ ก็คืออยู่เฉพาะช่องสุดท้ายก็พอ พวกนี้เนี่ยมันก็จะ A กับ B มันจะมักมี neuro แล้วก็ degradation แบบ ไปตั้งแต่ infant นะคะ แต่ว่า B เนี่ยอาจจะเหลือเป็น visceral accumulation ได้เนาะ แล้วก็ slow progress ได้อาจจะอยู่ถึงอายุ เจ็ดสิบสอง ปีก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ตายไปประมาณ ยี่สิบห้า นะคะ ก็อาจจะเหลืออยู่นิดหน่อย neurologic เนาะก็อาจจะมีเรื่องของ hypotonia hyporeflexia ได้ แล้วก็เป็น peripheral neuropathy จะมีการสะสมของ lipid เพิ่มขึ้นก็อาจจะมี dyslipidemia ได้ มี conduction defect ของ cardiac ได้ แล้วก็พอมันสะสมใน visceral เนาะ พวกนี้ก็ถ้าเป็น type B มันจะ slow progress ก็มี hepatosplenomegaly ได้นะคะ ตาเนี่ยมันก็ถ้าจะ common ก็คือ cherry red macula เนาะ ส่วนใหญ่หมอตาเขาจะ diag ก่อนไม่ใช่เราหรอกเนาะแหมเจอ ILD จะส่งตรวจตาเป็นไปไม่ได้นะ แล้วก็ bone นะ แล้วก็อาจจะมี bone ก็มันก็ไม่ได้ specific เช่นเดียวกัน แต่ข้อที่เราต้องรู้คือ ILD มัน common มากใน type B เจอได้ใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไข้โรคนี้เลย คือถ้าเขา diag ได้เราต้องหานะคะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันชอบตายด้วย ILD ก็คืออถ้าเรา treat เนี่ยเขาบอกว่าแต่ก่อนตายเยอะมากเนาะ แต่พอมันมียา enzyme therapy ปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคนไข้เลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ตายด้วย ILD ถ้าเรา treat ได้ก็ดี Finding เป็นยังไง เป็น ground glass ได้ เป็น interlob เอ่อ lobular septum thickening ได้ มี interlobular line ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น pattern ของ Casey paving นั่นเองนะคะ อื่นๆเจอได้ rare แล้ว อันนี้มาดูเนาะ เราจะเห็นว่ามันมี ground glass แล้วก็มี interlobular septal thickening ได้ อาจจะมาเป็นคล้ายๆกับ เอ็น เอส ไอ พี ข้างล่างอย่างนี้ได้นะคะ ปัญหาคือเราต้องย้อม เราต้องย้อมแล้วดูว่ามันมี macrophage เนี่ยที่เป็น histiocyte ที่มันเป็น vacuole แล้วก็สะสมด้วย granule หรือเปล่านะคะ พวกนี้เนี่ยมันจะย้อมเพื่อบอกว่าเขาเรียกว่าลอง เอ็ม จี จี color เนาะเพื่อให้ดูว่ามันเป็น Niemann Pick cell หรือเปล่า หรือว่าเป็น C blue cell ซึ่งเซลล์เหล่านี้มันก็คือเซลล์ที่มีสะสม syringomyelin เพิ่มขึ้นนั่นเอง เวลาที่เรา biopsy tissue อ่ะก็จะเห็นเซลล์เหล่านี้ infiltrate อยู่ใน tissue เช่นกันนะคะข้อดีของมันก็คือ หนึ่ง เรามียาในประเทศไทยเนาะแล้วก็สองเนี่ยเราสามารถ diagnose ได้ไงก็คือ หนึ่ง คนไข้จะต้องมาด้วยตับน้ำโตเนาะแล้วก็มาด้วย ILD อ่ะอันนี้ก็ต้องคิดถึงเนาะเพราะ ILD อื่นไม่ค่อยมีตับม้ามโตใช่ไหมอ่าแล้วก็อาจจะมีเรื่อง lipid ผิดปกตินิดนึงมี neuro involve หน่อยๆอะไรเงี้ยก็ให้ตรวจเราอาจจะส่งสงสัยมี family history ได้ แล้วก็ส่งตรวจ เอ เอส เอ็ม level เนาะ เอ เอส เอ็ม อ่าอ่า syringomyelin enzyme ถ้าสูงก็คือ diag ได้เลย แต่ถ้าต่ำเนี่ยอาจจะต้องไปส่งยีนดูนะ เพราะว่ามันเป็น เอส เอ็ม พี ดี ยีน surfactant เอ่อจำไม่ได้ละ ย่อว่า เอส เอ็ม พี ดี ยีนนะคะอ่าเพราะนั้นเอาอาจจะส่ง genetic testing ตรงนี้ได้นะ แล้วก็ถ้าสมมติ confirm ก็ treatment treatment มีอะไรบ้าง ในอดีตเนี่ยเขาบอกให้ทำ whole lung คล้ายๆเป็น Casey paving ใช่ไหมพี่ก็อาจจะแป๊บหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ เห็นข้างข้างบนเป็นอย่างนี้เขาก็ล้างกัน แต่ก็บอกว่ามัน relapse ได้บ่อยเพราะมันไม่ได้เป็น target treatment นะคะเขาก็บอกว่าอาจจะไปทำ lung and bone marrow transplant สุดท้ายมันก็ยัง relapse อยู่ดี สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือปัจจุบันเนี่ยมียาตัวหนึ่งเรียกว่า olipudase alfa นะคะ ซึ่งมันเป็นยาก็คือเอนไซม์ตัวนี้แหละ เป็น recombinant ตัวเอนไซม์ที่ทำให้เกิดการย่อยสลาย syringomyelin ทำให้ ILD improve เลย แล้วก็ทำให้ spleen ที่โตๆยุบลงไปเลย เรามาดูว่าทำไมเราต้องรู้จัก น้องเห็นฟิล์มนี้ไหมก่อนที่อันนี้สองเคสเนาะคนละเคสกัน เคสข้างบนมี ILD ground glass เต็มไปหมดเลย พอทีปุ๊บเหมือนหายเลยอะยิ่งดีกว่าสเตียรอยด์อีกเนาะใช่ปะเออหรือเป็นแบบนี้หายไปเลยเหมือนกันเนาะเพราะนั้นมันเป็น targeted treatment ที่มีนะคะ เข้าใจว่าเหมือนเขาบอกว่าถ้าเราสงสัยถ้าขอบริษัทเนี่ยเขาอาจจะตรวจไอตัวเอนไซม์ให้เราฟรี เอ เอส เอ็ม เนี่ยฟรีนะอ่าแล้ว genetic ก็ส่งเข้าโครงการของประเทศไป สุดท้ายแล้วก็คือเหลือสั้นๆนะคะ ก็คือเรื่องของ Hermansky-Pudlak syndrome นะคะ อ่า ยงงงใช่ไหมชื่ออะไร พี่ก็งงเหมือนกันอะถัดมานะคะก็คือมันเป็นอ่า autosomal recessive disorder ท่านทันชัยเขามาทำอะไรคะ อ่ะก็คือมาเป็นเป็นเป็นหนึ่งใน genetic disorder นะคะ ก็คืออ่าเจอมาตั้งนานแล้วยิ่ง rare เข้าไปใหญ่แต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันจะมีซินโดรมที่น้องอาจจะต้อง diag ได้ก็คือคนไข้เนี่ยจะมาด้วยตัวขาวขึ้นผมขาวนะหรืออาจจะมีม่านตาผิดปกติ แล้วก็มีplatelet ที่ทำงานผิดปกติได้นะคะ หรืออาจจะมาด้วย inflammatory bowel syndrome ได้ ซึ่ง บางครั้งเนี่ย ที่เราไม่ได้ตรวจ genetic อ่ะบางทีเราอาจจะไปสับสนว่ามันเป็น inflammatory bowel related I L D หรือเปล่าก็ได้เหมือนกันนะ เพราะจริงๆมันอาจจะเป็นซินโดรมส่วนใหญ่เนี่ยมันเจอในคนปอร์โตริโกนะซึ่งเราไม่คงไม่มีคนนี้ก็จะเห็นขาวๆแบบนี้ม่านตาก็ขาวด้วย platelet เนี่ยก็คือปกติจะมี granule อันนี้ก็เป็น platelet ที่ไม่มี granule มี lung fibrosis ได้นะคะ คนความผิดปกติมันเกิดจากจีนพวกนี้แหละ A P T บล็อก วัน บล็อก ที บล็อก ทู เนี่ยมันทำให้เกิดไอ้พวก endosome เนี่ยมัน develop ไปผิดปกตินะคะไอ้ตัว melanosome เนี่ยมันก็คือ develop ทำให้เกิดเม็ดสีใช่ไหมถ้ามันมีจีนผิดปกติก็คือทำให้ไม่ดำก็คือขาวเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ endosome เหล่านี้มันก็ยัง develop ไปเป็นพวก platelet granule เงี้ยถ้ามันมียีนที่ผิดปกติมันก็จะทำให้เกิด bleeding ได้ เกิดการสะสมความผิดปกติเป็น lamellar body แล้วก็ไปอยู่ในปอดได้ แล้วก็ทำให้เกิดเป็น cell deposition มีตับม้ามโตอะไรก็ได้ ก็ส่วนใหญ่ก็ diagnosis ด้วยจีนนะคะอ่ะฮะ คราวนี้ก็พวกนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเม็ดสีผิดปกติก็จะทำให้ขาวได้ แล้วก็อาจไอพอเม็ดสีที่ตามันเสียด้วยอะค่ะ คนไข้อาจจะเป็นแบบ blind ไปเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็น poor vision ไปเลยก็ได้นะคะ นอกจากนี้ไอตัว platelet เนี่ยมันก็จะมีทรายเนาะเรียกว่า chocolate chip cookie กับ butter cookie อันนี้ชอบก็เลยอยากจะเอามาให้ชู ก็คือ <laughs> ก็คือคุกกี้อันเนี้ยนะคะ ก็คือปกติเราจะมีplatelet ที่มี granule นะ เราไปส่อง electron microscope ก็จะเห็น granule แต่ถ้ามันเป็นโรคนี้มันเกิดการ develop ของ endosome ที่ผิดปกติไปมันก็จะไม่มี granule มันก็จะเป็น platelet ที่ไม่มี granule มันเหมือนเป็น เป็น butter cookie ที่ไม่มี chocolate chip อะฮะแล้วก็สุดท้ายเราก็อาจจะทำให้ bleeding ได้นะคะ แล้วก็ส่วนไอตัว pulmonary fibrosis เนี่ยมันก็เกิดจากการสะสมไอตัว lamellar body เพิ่มขึ้น ซึ่งไอตัว lamellar body เนี่ยมันเยอะขึ้นมันอาจจะทำให้เกิดการทำงานของไซโตไคน์ผิดปกติโดยเฉพาะ ที จี เอฟ beta ซึ่ง ที จี เอฟ beta เรารู้อยู่แล้ว มันเป็นต้นกำเนิดของไซโตไคน์ที่ทำให้เกิด myofibroblast fibroblast differentiation ที่ผิดปกติ แล้วก็เกิดเป็น fibrosis ในที่สุด ก็จะเห็นว่า lamellar body เนาะไอตัวเป็นหยุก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  onion like เนี่ยนะคะมันสะสมแบบอย่างเยอะเนาะอยู่ตามเนื้อปอดนะคะ มันก็เลยทำให้เรามี I L D ได้ ไม่ใช่ทุก type ที่เกิด I L D หนึ่ง สอง สี่ สิบทำให้เกิด I L D ได้นะคะ Finding ก็ไม่ specific เช่นเดียวกัน ground glass บ้าง septal thickening บ้างนะ อันเนี้ยจะเห็นว่าเห็นแบบนี้ก็คงไม่ได้สงสัยหรอกใช่ปะฟ้าฟ้านิดนึง มี reticulation นิดนึง แต่ว่าถ้า biopsy มาเจอเซลล์แบบเนี้ยก็อาจจะต้องทบทวนกับ อันนี้คืออะไรครับ หมดเวลาเหรอคะ ก็เลยกลับ <laughs> เราเราเพิ่ง ยี่สิบเจ็ด นาที อ่า โอเค ก็คือ biopsy ไปเห็นไอตัว lamellar body ถ้าเอาไปส่องอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือจะเป็นการสะสมของเซลล์ไลโซโซมหรือ endosome ที่เยอะเกินไปเนาะ จะเห็นว่าเขาก็มาการเปรียบเทียบกับ I P F เนาะ ต่างประเทศเขาตรวจ genetic กันเยอะ เขามี pool คนไข้ที่เป็น genetic เนาะ จะเห็นว่าอย่างอื่นน่ะแยกกันไม่ได้เลย ยกเว้นอายุ ก็คือเมื่อใดที่เราเจอ fibrotic หรือ I L D ในคนที่อายุน้อยที่ไม่ได้มีเรื่องของ duct หรือเรื่องของ connective tissue จะต้องหา familial เสมอ ซึ่ง familial เนี่ยครั้งก่อนเคยสอนเรื่อง familial I L D ไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งใน familial เช่นเดียวกันนะคะ จะเห็นว่าสิ่งที่จะช่วยเรา diag ได้ก็คือ extra pulmonary symptom ตัวขาวไหมนะ platelet ผิดปกติหรือเปล่า แล้วก็ pattern เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็น U I P ก็ได้ เป็น N S I P ก็ได้ หรือว่าเป็น D A D หรือเป็น D A P ก็ได้นะคะ Treatment ไม่มี specific treatment สเตียรอยด์ไม่ได้ประโยชน์เนาะ เราอาจจะต้องคิดถึงกลุ่มเหล่านี้กรณีที่ว่า เอ้ย เราเหมือน ground glass เลย เราให้ immunosuppressive เราให้สเตียรอยด์ไปแล้วไม่เห็นจะ response เลย อาจจะต้องถอยกลับลำมาหาว่าเราหรือ biopsy ดูว่ามันเป็นพวก glycogen storage อะไรหรือเปล่า หรือว่าเป็นพวก endosome ผิดปกติหรือเปล่านะคะ ก็มีรายงานว่า pirfenidone อ่ะเหมือนจะใช้ได้เนาะ เพราะว่ามี study ตอนปี สองพันสองอ่ะบอกว่า เฮ้ย มัน stable F V C ได้เมื่อเทียบกับ placebo แต่เผอิญ สองพันสิบเอ็ด เนาะเหมือนยาตัวนี้มันเหมือนทำบุญมาไม่ค่อยดี พอทำอีกรอบนึงก็คือไม่ต่างเหมือนกันก็คือใช้ไม่ได้ ส่วน nintedanib เนี่ยก็คือไม่ได้มี study ที่ทำในคนไข้ที่เป็น familial เนาะแล้วก็อาจจะใช้ได้ในกรณีที่เข้าข่ายกับ P P F แต่เขาบอกว่าต้องระวังหรืออาจจะไม่ recommend ก็ได้เพราะว่า nintedanib มี anti V E G F ใช่ไหมแล้วคนไข้มันมี platelet ที่เป็นไม่มี granule มันอาจจะเป็น bleeding diathesis อยู่แล้ว อาจจะทำให้ bleed เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ก็วันนี้ก็คงจะเอามาดูกันคร่าวๆกับ สาม โรคที่ไม่เคยเจอ ซึ่งพี่ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเจอก็บอกด้วยนะคะ โอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ